ข้างหน้าขึ้นรถไหนครับ
เขาจอดรอ
ปลอดภัยแล้วครับ ปลอดภัยแล้ว คุณหมอไปไหนครับ ไปแล้วนะ ไปรถนะครับ
ใจเย็น ใจเย็นครับ เดี๋ยว
รถได้ไหมล่ะ ใจเย็น ใจเย็น
ทีมงานเข้มแข็ง
มาเลย มาเลย
ขึ้นไปพี่แม็ก ขึ้นไปเดี๋ยว เอาวาง วางก่อน วางก่อน วาง วางลง วางลง
นอนไว้พี่แม็ก นอน
ต้องเอาใหม่หมด ต้องเอาใหม่หมดเลย ถึงจะอย่างนี้
เป็นคนใหม่ เป็นคนใหม่บัดนี้
เด้อ ทีนี้เด้อ เองเด้อ ต้องบวชนะ เออ ไม่ได้นะ
บวชแล้วต้องสึกด้วยนะ ถ้าไม่สึกนี่ อันนี้มาอยู่ด้วยนะ